ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่ 5 ธันวาคมครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเปิดเกมเชิงรุกเขมรพังพินาศอีกรอบหนึ่งครับวิกฤตหนักตอนนี้ปล่อยจีนถึงกับยึดประเทศพร้อมกับความแตกทันทีครับไทยเราทำถูกกับการแฉเขมรกลางเวทีโลกซึ่งเขมรเนี่ยถึงกับออกมาตอบโต้ทันท่วงทีเหมือนกันเพราะเจอลูกเล่นของเราไปเนี่ยโอ้โหเปิดเกมเชิงรุกที่น่าสนใจมากๆรวมไปถึงอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กองทัพภาคที่2หรือว่าพื้นที่บ้านหนองจานที่เงียบผิดปกติโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตรายงานล่าสุดกันก่อนจากพื้นที่แนวชายแดนบริเวณกองทัพภาคที่2ของไทยเรานะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีคลิปออกมาอีกแล้วครับกับทหารเขมรนั้นที่พากันหาบลวดหนามหีบเพลงซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันออกมาว่าเป็นของไทยเราหรือว่าเป็นของฝั่งเขมรเองที่นำมาวางเพื่อกั้นพื้นที่แต่จากแคปชั่นของเขมรกับโพสต์คลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าเขมรเขียนออกมานะครับว่าเอามาใส่อีกแล้วก็พูดว่าลุยสุดลุยสุดหรือว่าแปลเป็นไทยเนี่ยแปลว่าเงินสดเงินสดซึ่งถามว่ามันคล้ายกับลวดหนามของไทยเราไหมก็มีความคล้ายนะครับเนื่องจากมีความใหญ่ที่มากกว่าเขมรเขมรเนี่ยลวดหนามของเขาจัดเล็กลงแต่ไม่รู้ว่าเขมรจัดฉากหรือเปล่านะหรือว่าไปเอามาจากไหนนะครับแต่การที่จะฉกไปง่ายๆแบบนี้กับของไทยเราเนี่ยต้องพิจารณากันแล้วถ้าเกิดว่าเขมรเป็นคนฉกเอาลวดหนามของไทยเราไปจริงๆอะไรมันจะง่ายดายขนาดนั้นนะครับมาหาบเอาแบบดื้อๆแล้วรอบนี้เหมือนจะมาหาบ 3-4 คนด้วยที่สำคัญเนี่ยมีการถ่ายคลิปเยาะเย้ยดักทางด้วยนะครับก็ต้องรอยืนยันกันว่าจะเป็นการจัดฉากหรือว่าเป็นฝั่งของเขมรที่มาเอาไปจริงๆกับของไทยเราหรือว่าเขมรนั้นนำมาวางกั้นพื้นที่เหมือนกันรออัปเดตรายงานเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วครับตอนนี้เรียกว่าหมู่บ้านกัมพูชาเนี่ยเงียบแบบผิดสังเกตมากๆหลังจากที่กองกำลังบูรพาไทยเราและก็เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเราเนี่ยมีการบินโดรนสำรวจพื้นที่ตามแนวชายแดนในช่วงเช้าตรู่ของวันเลยสถานการณ์บริเวณนั้นเนี่ยมีความเงียบแบบผิดสังเกตเมื่อเทียบกับช่วงวันที่ผ่านมานะครับกลายเป็นว่าเขมรเงียบมากๆหลังจากเราบินโดรนสำรวจนะซึ่งจากข้อมูลการบินโดรนครับก็ตรวจพบว่าภายในชุมชนฝั่งกัมพูชาที่ติดกับแนวเขตชายแดนนั้นเนี่ยไม่พบมวลชนกัมพูชาออกมาใช้ชีวิตประจำวันเลยเหมือนอย่างทุกวันที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเราเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเฮ้ยความเงียบครั้งนี้มันอาจจะไม่ใช่เพียงสถานการณ์ปกตินะครับแต่อาจจะมีบางอย่างแอบแฝงอยู่ในพื้นที่ซึ่งเราก็จำเป็นต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ด้วยและก็ระมัดระวังอย่างมากขึ้นเล่ห์เหลี่ยมเขมรเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับไว้ใจไม่ได้ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้คาดว่าจะเป็นบ้านหนองยาแก้วนะครับก็ถือว่ายังมีความเคลื่อนไหวเหมือนเดิมคือบริเวณพื้นที่เพิงพักสีฟ้าโดยเป็นตำแหน่งที่กำลังพลกัมพูชานั้นเนี่ยประจำการอยู่เป็นประจำเลยนะครับวันนี้ก็เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเราเนี่ยสามารถบันทึกได้ว่ามีทหารกัมพูชาครับยังออกมาสังเกตการฝั่งไทยเหมือนเดิมอย่างต่อเนื่องนะแล้วติดตามความเคลื่อนไหวเป็นระยะด้วยถึงแม้ว่าจะไม่มีท่าทีแข็งกร้าวเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดแล้วทางด้านกองกำลังบูรพาไทยเราเองครับก็มีการสั่งการให้หน่วยปฏิบัติงานตามแนวชายแดนเนี่ยเพิ่มความเข้มงวดและก็ ลาดตระเวนอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้นทั้งภาคพื้นดินและก็การใช้โดรนบินตรวจการ แล้วนอกจากนี้นะครับเรายังมีหน่วยข่าวกรองภาคสนามนะที่ยังคงติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดเหลือเกินนะครับเพื่อประเมินสถานการณ์ว่าเหตุการณ์ยังคงเงียบสงบลงอยู่ไหมหรือว่าเป็นเพียงภาวะปกติของชุมชนในวันธรรมดาหรือว่าเป็นผลมาจากปัจจัยบางอย่างในฝั่งกัมพูชาที่ต้องเฝ้าระวังนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดจากฝั่งแนวชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กองทัพภาคที่2หรือว่าพื้นที่กองทัพภาคที่1บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้นะครับในบริเวณบ้านหนองจานเนี่ยก็มีความคืบหน้ากับการปักหมุดชั่วคราวบริเวณแนวชายแดนเหมือนกันโดยเราเนี่ยก็ได้มีการสำรวจหลักเขตแดนร่วมกับเขมรอยู่ซึ่งผลการดำเนินการที่ผ่านมาครับก็สำรวจไปแล้วตั้งแต่วันที่28พฤศจิกายนเป็นต้นมาเลยนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยก็สามารถดำเนินการปักหมุดชั่วคราวได้ทั้งหมด2จุดคิดเป็นระยะทาง100เมตรส่วนฝั่งกัมพูชาครับสามารถปักหมุดชั่วคราวได้2หมุดเช่นกันระยะทางก็100เมตรเหมือนกันทำให้ตอนนี้หมุดสะสมครับที่ดำเนินการตั้งแต่วันที่28พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับฝั่งไทยเราทำไปแล้วทั้งหมด24หมุดคิดเป็นระยะทางได้ประมาณ 1.2 กิโลเมตรฝั่งกัมพูชาเองก็ได้เท่ากันเลยระยะทางก็เท่ากันเนื่องจากปักหมุดร่วมกันซึ่งหลังจากที่เราสามารถปักหมุดเสร็จสิ้นเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยก็จะนำเข้าไปที่ประชุม JBC ครับเพื่อที่จะให้ทั้งสองฝ่ายยอมรับว่าเฮ้ยอันนี้เราปักหมุดร่วมกันแล้วนะโดยก็ยังไม่มีกำหนดว่าจะประชุมเมื่อไหร่เนื่องจากยังปักหมุดไม่ 100% เรื่องนี้ก็ต้องรออัปเดตติดตามกันเหมือนเดิมอย่างที่บอกเลยครับคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างหนักนะเพราะว่าหลังจากที่เราเริ่มปักหมุดเริ่มบินตรวจการเขมรก็เริ่มเงียบแบบผิดสังเกตเหมือนกันเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้เรียกว่าไทยเราทำถูกจี้จุดตรงประเด็นเพราะล่าสุดเขมรมีการย้อนแย้งออกมาแล้วกับทุ่นระเบิดอย่างที่ผมเคยรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับฝั่งไทยเราก็มีรายงานกับคณะออตตาวาถึงขั้นเตรียมตั้งคณะตรวจสอบเลยแล้วก็เป็นชาติแรกของโลกที่จะทำแบบนี้ซึ่งงานนี้ก็ส่งผลให้เขมรครับออกมาปัดหลักฐานว่าเฮ้ยฉันเองไม่ได้มีการวางทุ่นระเบิดใหม่นะและก็อ้างว่าไทยเนี่ยใช้อนุสัญญาออตตาวาครับเป็นเครื่องมือทางการเมืองดูครับใส่ร้ายเรื่องทุ่นระเบิดเราไม่ได้ก็มาใส่ร้ายเราในเรื่องของการเมืองซะแล้วโดยงานนี้ครับก็เป็นผู้แทนถาวรประจำของเขมรเองนะครับที่ได้ออกแถลงการออกมาตั้งแต่วันที่4ธันวาคมครับระหว่างที่มีการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวานะก็ได้มีการตอบโต้ฝั่งไทยเรานะครับกรณีเกี่ยวกับการวางทุ่นระเบิดตามพื้นที่แนวชายแดนหรือว่าพื้นที่ห้อยตามาเรียที่เราเนี่ยบอกว่าเป็นของใหม่หลักฐานใหม่จากคณะ AOT เลยนะไม่ใช่จากฝั่งไทยเราแล้วเขมรครับก็ตอบโต้ด้วยการใช้วาจาเหมือนเดิมนะครับบอกว่าหลักฐานที่ไทยเราส่งไปมันมาจากฝั่งไทยเราฝ่ายเดียวเลยไม่ใช่มาจากฝั่งกัมพูชาแล้วตอนนี้เขมรก็บอกว่าได้มอบรายละเอียดทั้งหมดให้แก่เลขาธิการสหประชาชาติและการนำอนุสัญญาออตตาวามาเป็นเรื่องการเมืองเช่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดมาตราที่8ซึ่งหากเรื่องนี้ถูกปล่อยปละละเลยออกไปก็จะยิ่งทำให้ อนุสัญญานี้อ่อนแอลง และก็บ่อนทำลายความเป็นกลางความชอบธรรมทางกฎหมาย และก็บทบาทด้านมนุษยธรรม นี่ครับเขมรคือเอาเรื่องนี้มาแย้งกับไทยเรานะครับเอาเรื่องการเมืองมาแย้งนะก็บอกว่าเฮ้ยฉันมีหลักฐานนะไม่ว่าจะเป็นทางเทคนิคเนื้อหาทางประวัติศาสตร์และก็ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ที่ละเอียดในเอกสารเนี่ยที่มีความครอบคลุมส่งไปให้กับสหประชาชาติหรือว่า UN แต่ไทยเราสิ่งที่เราทำเนี่ยเหมือนหลักฐานเราชัดเจนนะครับเหมือนเรามีมากกว่าคณะ AOT เนี่ยของอาเซียนนะคือมีทุกประเทศเลยพอเขามองหลักฐานเขาก็รู้เลยนะครับว่าใครผิดใครถูกเขมรก็มีการตอบโต้ย้อนแย้งมาซึ่งเราก็ตอบโต้กลับไปอีกนะครับก็เป็นทูตของไทยเราเนี่ยแหละครับเอาอีกครับทำงานเชิงรุกอีกแล้วก็มีการยื่นหนังสือทางการพร้อมกับหลักฐานเพื่อขอรับคำชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ทุ่นระเบิดของฝั่งเขมรโดยเฉพาะเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่ห้วยตามาเรียไทยเราเนี่ยยื่นกับเลขาธิการสหประชาชาติเลยเพื่อขอหลักฐานคำชี้แจงเพิ่มเติมหลังจากที่เรายื่นไปเนี่ยเฮ้ย UN จะมีคำชี้แจงอย่างไรกันบ้างเราก็ขอไปแบบนี้นะครับแล้วก็บอกว่าเราจะยังคงมุ่งมั่นแก้ปัญหาทุ่นระเบิดผ่านอนุสัญญาออตตาวารวมถึงเรียกร้องให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยรับผิดชอบต่อการกระทำและก็มีมาตรการป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกในอนาคตและจะทำให้พื้นที่เนี่ยปราศจากทุ่นระเบิดเนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำงานเชิงรุกนะแล้วรอบนี้ผมว่าเราได้เปรียบมากๆกับทุ่นระเบิดนะครับเพราะเขมรดูแบบร้อนเป็นพิเศษรนเป็นพิเศษกลายเป็นว่ามาใส่ร้ายฝั่งไทยเราว่าเฮ้ยคุณเล่นการเมืองมากเกินไปนะครับแต่อย่าลืมว่าเขมรเองก็โกหกแบบหลับตาแบบหลับตาพูดหลับตาฟังซึ่งสิ่งที่เราต้องรอมากที่สุดเนี่ยก็คือคำชี้แจงเพิ่มเติมกับ UN เกี่ยวกับการใช้ทุ่นระเบิดนะครับว่าวิเคราะห์ออกมาแล้วจะมีคำชี้แจงยังไงบอกว่าเขมรให้คุณเป็นฝ่ายทำหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรออัปเดตกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเราถือว่ามาถูกทางนะกับการหยิบยกทุ่นระเบิดเนี่ยขึ้นมาพูดเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้วิกฤตอย่างหนักกับฮุนเซนวิกฤตอย่างหนักกับเขมรเพราะล่าสุดกัมพูชาครับเล็งที่จะฟรีวีซ่าจีนเนี่ยถึง4เดือนเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวหลังจากปิดด่านไปเนี่ยไทยเราไม่เที่ยวแล้วการท่องเที่ยวหยุดชะงักไปเกือบ 50% บริษัททัวร์เขมรถึงกับร้องเลยนะครับว่ายอดชาวต่างชาติเนี่ยมันต่ำมากแนะเปิดกว้างหลายประเทศมากกว่าเปิดกว้างเพียงแค่ประเทศจีนเท่านั้นโอ้โหงานนี้สื่อกัมพูชาเนี่ยถึงกับรายงานตรงกันเลยครับว่าเล็งฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนให้กลับมาที่ประเทศเขมรอีกครั้งหนึ่งซึ่งสำหรับชาวจีนทุกคนเนี่ยที่เดินทางมาจากจีนก็อนุญาตให้อยู่เขมรได้ถึง14วันนับตั้งแต่15มิถุนายนถึง15ตุลาคมโดยที่ไม่ต้องยื่นหรือว่าเสียค่าธรรมเนียมเลยแต่ล่าสุดแฉกันเองนะครับบริษัททัวร์ของเขมรเนี่ยถึงกับโอดโอยเลยครับว่าเฮ้ยตอนนี้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเราซบเซานะยอดทัวร์มันก็หายหนักไปเกือบครึ่งเลยแล้วการขยายขอบเขตยกเว้นวีซ่าไปยังนักท่องเที่ยวต่างชาติอื่นๆเนี่ยก็ควรทำไม่ใช่เป็นแค่จีนเท่านั้นเพราะว่าการที่ฟรีวีซ่าให้กับจีนเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้เป็นสัญญาณที่ดีต่อการท่องเที่ยวต่างชาติมากเท่าไหร่คือเขมรเล็งที่จะเปิดฟรีวีซ่าให้กับทุกชาติเลยนะครับโอ้โห งานนี้สุดหนักวิกฤตหนักแล้วนะครับเอาอะไรมาสู้ยิ่งเราปิดด่านเนี่ยความได้เปรียบมันก็ยิ่งมีมากเพิ่มขึ้นไปอีกแบบนี้ฮุนเซนยังจะกล้าบอกว่าปิดด่าน500ปีหรือเปล่าเนี่ยผมว่าน่าจะอดตายเกือบครึ่งประเทศได้เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นรายงานเพิ่มเติมต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ตามแนวชายแดนหรือแม้แต่เรื่องของสถานะทางการทูตเนี่ยที่เราเองก็เดินเกมเชิงรุกที่ได้เปรียบเขมรมาแล้วรอบนี้ก็คงต้องรออัปเดตติดตามกันต่อเนื่องและก็เฝ้าระวังกันต่อไปนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าว